สองใช่ไหมคะ
วันหนึ่งนี่กี่ขาคะพี่
อ่าประมาณสิบถึงยี่สิบห้าขา
สิบถึงยี่สิบห้าขา โอ้
มันประมาณห้าสิบโลอะค่ะ
ห้าสิบโลค่ะท่านผู้ชม
โลต่อวัน
อืม น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมดูค่ะ
น้ำเข้มข้น
สุดยอดค่ะ
น้ำเยอะจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดอ่าคลองถมระพีพัฒน์นะท่านผู้ชมไม่แน่ใจนะ ก็ตลาดที่นี่เนาะมีวันอังคารนะคะ แล้วก็วันเสาร์นะคะ ก็วันนี้อีกเช่นเคยเนาะก็มีร้านมาแนะนำนะคะ ร้านเด็ดๆนะคะของตลาดนี้นะคะ ร้านด้านหลังเรานะ เป็นร้านขาหมูพะโล้นะท่านผู้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ร้านขาหมูนะคะ สูตรยาจีนนะ อืม น่าทานมากนะคะ
หมายถึงยังไงนะ
อ่า นี่นะคะ
อ่าถ้าซื้อหมูมาทำ
ร้านเด็ดของเราวันนี้นะท่านผู้ชม น่าทานมากนะคะ นี่ อืม นี่ค่ะ ว้าว
ก่อนนะจ๊ะ
อ่า น่าทานไหมคะท่านผู้ชม อืม เป็นร้านเด็ดของเราวันนี้นะคะ โอ้ อ่า เป็นขาหมูสูตรยาจีนนะท่านผู้ชม อ๋อ นี่นะคะ
สองหกสี่สิบขาหมู สูตรยาจีนค่ะ สมุนไพรจีนเก้าชนิดเลยนะคะ
อืมสมุนไพรยาจีนเก้าชนิดค่ะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ค้ากันก่อน สวัสดีนะคะแม่ค้า สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ ครับผม อ่า ตรงนี้พี่เปิดร้านกี่โมงเอ่ย
อ่า เริ่มบ่ายสองโมงค่ะ
เริ่มขายบ่ายสองโมงนะคะ
ใช่ค่ะ
ถึงกี่โมงคะพี่
อ่า หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ของจะหมดค่ะ
หนึ่งทุ่มหนึ่ง อืม แล้วแต่ของจะหมดนะท่านผู้ชม
ถ้าหมดเร็วก็หกโมงครึ่งก็
อ่าถ้าหมดเร็วก็หกโมงครึ่งนะคะ
ก็หมด
สั่งได้เลยนะคะ
สั่งได้เลยค่ะ
ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะยืนอยู่จุดนี้นะท่านผู้ชม อ่า เห็นชัดๆนะคะ มาขายตรงนี้นี่กี่วันนะคะพี่
อืม ตลาดนัดมันมีเสาร์กับอังคารค่ะ แต่ว่าขาหมูจะมาขายเฉพาะวันอังคารค่ะ
จ้ะ ขายวันอังคารวันเดียวนะตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วมีที่อื่นนี่พี่ไปตรงไหนอะจ๊ะ
มีที่หนองเสือ จะ ตลาดเจริญกันหนองเสือค่ะ
เจริญจันทร์หนองเสือ
ใช่ค่ะ
วันอะไรคะพี่ จะได้ตามไปนะคะ
วันพฤหัสค่ะ
เอฟซีอ่า วันพฤหัสนะท่านผู้ชมหนองเสือนะ
ค่ะ
ตามไปอุดหนุนกันได้นะคะ ตรงนั้นนะคะ
ก็ต้องมาเร็วหน่อย ถ้ามาค่ำจะคนเยอะอะค่ะ
อ๋อ หนองเสือเป็นคลองถมเหรอคะพี่
อ่า มัน มันจะเป็นตลาดสด ตลาดสดใหญ่ แล้วก็
ใน ในโดมไหมพี่
มีโดมค่ะ แต่ว่าจะขาย ขาหมูจะขายโซนนัด นัดจะมีวันพฤหัสอะค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็จะไปวันเดียวเหมือนกัน
จะไปวันเดียวนะคะ พี่ขายยังไงนะคะ อ่า
สับถุงละหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทราคาเดียว
ใช่ ราคาเดียวลูกค้าจะสั่งพิเศษก็ได้
ก็ได้ อืม
เนื้อหนังไส้รวมได้จ้ะ
จ้ะพี่ โห ท่านผู้ชมดูสิคะ ดูขา
ถึงหมูจะขึ้นเราก็ยังอดทนขายราคาเดิมค่ะ
โอ้ ยังราคาเดิมนะคะพี่ วันหนึ่งนี่กี่ขาคะพี่
อ่า ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าขา
สิบถึงยี่สิบห้าขา โอ้
ร้อยประมาณห้าสิบโลอะค่ะ
ห้าสิบโลค่ะท่านผู้ชม
ห้าสิบโลต่อวัน
อืม
นี่จะเป็นเนื้อล้วนค่ะ
เนื้อล้วนนะคะ
แมวผัก
แม่ค้าขายขาหมูนี่กี่ปีแล้วอะจ๊ะ
สองปีค่ะ แต่ได้สูตรมาจากพี่สาว
ได้สูตรมาจาก
พี่สาวขายมาเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อ โอ้ ได้สูตรมาจากพี่สาวนะคะท่านผู้ชม อืม เนี่ยค่ะ มีขายแค่สองที่เองนะคะพี่
ก็จะมีคลองสิบห้าตลาดต้นไม้อะค่ะ ที่องครักษ์อะ ที่ก่อนถึงมสบอะค่ะ
เอ่อ วันอะไรอะคะพี่
อันนั้นจะเป็นวันอาทิตย์ อืม วันอาทิตย์คลองสิบห้าเขาเรียกตรงนั้นจะเป็นตลาดต้นไม้
วันอาทิตย์คลองสิบห้า โอ้ อืม ตลาดต้นไม้ ที่ตรงนี้นี่คือที่ประจำพี่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ที่ประจำค่ะ
อืม ตรงทางเข้าเลยนะท่านผู้ชม จะนับว่าซอยหนึ่งหรือซอยสองนะ เออ ตรงนี้นะคะ นี่เอานู้นเป็นทางเข้านะคะ เดินมาเยื้องมานี่หน่อยนึงนะ นี่เลย จะเห็นร้านแบบ อ๋อ แดงๆนะ ป้ายแดงๆ เต็นท์แดงๆนะ ขาหมูสูตรยาจีนนะท่านผู้ชม มีเป็นเครื่องในด้วยเหรอคะพี่มี
อ่ามีไส้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นคากิค่ะ
โอ้มีมีไส้ ค่ะ มีคากิค่ะ
คากินี้อร่อยมาก
จ้า คากินะท่านผู้ชม อืม
เนื้อหนังหกสิบเครื่องไส้สามสิบนะคะ
มีไส้ด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ย โอ้ย ยุ่ยมากค่ะ
จ้า เนื้อหนังถุงนึง
นะคะ ก็ขายดีมากนะคะ เรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ลูกค้ารอนะคะ
คากิมีหกสิบหกห้าเจ็ดสิบจ้า ค่ะ เนื้อหนังก็เอาด้วยใช่ไหมคะ หรือว่าจะรวมเป็นร้อยหนึ่ง
เอารวม เอารวม
สั่งได้เลยจ้า
เดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม
เนื้อหนังถุงนึงนะคะ
โอ้ถุงนี้เท่าไหร่คะพี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเยอะมากค่ะท่านผู้ชม
แน่นๆเลย
แน่นๆเลยอะค่ะ
ได้แล้วครับ ขอบคุณขอบคุณครับ
อืม ยังไม่มีแนวโน้มจะขึ้นราคานะคะพี่ <laughs> ยังอยู่
ยังค่ะ ยังสู้อดทนอยู่
ยังสู้ทนอยู่นะท่านผู้ชม เพราะว่าหมูโอ้โหแพงมากนะคะข้าวยากหมากแพงจริงๆพี่ช่วงนี้ <laughs> แต่ยังดีมีราคาน้ำมันลดยังลงแล้วนะพี่ <laughs> ใช่ยังลงแล้วนะคะ
ลงใช่ไหมคะ
ตอนนี้ขาดแคลน
<laughs> เออ
ขาด
อืม โอ้น่าทานมากค่ะท่านผู้ชมอืม โอ้โฮ สมุนไพรเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะลูกค้าประจำเยอะ
ได้ครับ
อ๋อ เนี่ยนะคะ เติมน้ำกันเรื่อยๆค่ะ โอ้ ท่านผู้ชมดูค่ะ
น้ำเข้มข้นค่ะ
สุดยอดค่ะ
จ้า
น่าทานมากจริงๆค่ะ
อ่า
วันนี้เราโชคดีมากนะท่านผู้ชมเอ่อก็
มีหกสิบหก เออมีหกห้าครับกับเจ็ด
มาหาร้านอาหารเด็ดของที่นี่เนาะ ก็เลยแบบ อุ๊ย คือร้านพี่เขาแบบเด่นมากนะคะ อยู่ทางเข้านะท่านผู้ชม ก็เลยแบบโอ้โฮ
สิบหกห้าอันนี้เจ็ดสิบ
ร้านนี้เด็ดแน่นอนนะคะ อืม ก็เลยมา
เจ็ดสิบ
แนะนำนะคะ ร้านนี้ให้ เอฟ ซี ดูนะวันนี้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะพี่สั่งได้เลยจ้า ยังไงคะ
อ่า
เนื้อหนังไส้รวมได้ค่ะถุงละหกสิบบาทค่ะหรือว่าไม่เอาไส้ก็เนื้อหนังถุงละหกสิบจ้า
เจ็ดสิบ
นี่คากิน่ากินมาก
อันเท่าไหร่อะคะพี่
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ big size
อืม อืม โอ้โฮ
อ่ากระดูกได้
ปลาดุกคากิสี่อันสิบบาท
สั่งได้เลยนะคะ
ได้เลยจ้าเอาอันไหนดีคะ
เอาสองถุง ถุงละห้าสิบบาท
จะเนื้อหนังนะคะ
ค่ะ
สับหกสิบนะคะ
หกสิบก็ได้เอาสองถุง
คุณป้าเคยซื้อแต่คุณป้าลืม
ผักกาดดองแยกไว้ต่างหากให้ป้าอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับ
คุณป้าซื้อบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
เป็นยังไงคะ ติดใจรสชาติใช่ไหมคะ
ก็ทานได้นะมันนิ่มไง
อืม อืม มันนุ่มนะท่านผู้ชม
จ้าไก่สอง อันนี้แยกผัก
แยกน้ำนะแยกแยกผัก
อันนี้แยกผัก
ค่ะท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะที่เรามาแนะนำนะคะวันนี้นะเป็นร้านขาหมูสูตรยาจีนนะคะก็สำหรับใครนะที่อยากมาอุดหนุนร้านขาหมูนะคะมาได้เลยนะคะที่ อ่าตลาด คลองระพีพัฒน์นะคะพี่ทุกวันอังคารเนาะ
ใช่
จังหวัดนี้จังหวัดสระบุรีนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะอำเภอหนองแค
อ่ายังเป็นเขตอ่าอำเภอหนองหนองแคนะท่านผู้ชมอยู่หนองแคนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่ค้าพ่อค้ามากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ